เลิกพูดแบบนี้สุขภาพคุณดี ก็คือการเลิกพูดถึงโรคนั้นโรคนี้เลิกรำพึงรำพันบ่นนู่นบ่นนี่ถึงโรคนั้นโรคนี้และเลิกพูดกับคนอื่นว่าคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้เลิกย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่ไม่ดีกับตัวคุณกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการให้เป็น เช่นถ้าคุณไประบายความเจ็บป่วยของคุณให้คนอื่นฟังก็เหมือนเป็นการที่คุณคิดตอกย้ำดึงดูดสิ่งนั้นมาหาคุณเรื่อยๆคุณก็จะเจ็บป่วยอยู่แบบนั้นเพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนวิธีคิดใหม่วิธีพูดใหม่ถ้ามีคนอื่นถามคุณว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คุณบอกว่าดีขึ้นแล้วคุณก็พูดในใจของคุณก็ได้ว่าคุณเป็นคนมีสุขภาพดีคุณเป็นคนมีร่างกายที่ปกติดีคุณย้ำแบบนี้ซ้ำๆพูดทุกๆวันทุกๆเช้า ทุกๆวันกับตัวของคุณเพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกของคุณก็จะจำก็จะฝังไปว่าคุณมีสุขภาพดีตามที่คุณคิดตามที่คุณพูดเพราะฉะนั้นคุณจงระวังคำพูดของคุณให้ดี